อันไหนตัวตรวจตรวจงานสิงานบายศรีพรหมเทพตอนและปากชามเอาว่าที่ลูกค้าสั่งเห็นทีคงจะเสร็จแล้วถึงงานกูจะรีบกูก็ส่งงานทันเวลาทุกรอบแม้ว่าจะฉิวเฉียดฉิวเฉียดทุกงานก็เถอะเฮ้ยแต่ปากชามชิบหายแล้วบายศรีปากชามมีคู่เดียวจะบ้าเขาสั่งบายศรีปากชามสองคู่มึงจะรอช้าทำไมมึงก็รีบไปทำต่อสิเอาอีกแล้วเอาลงเปลี่ยนอีกแล้วตอนแรกกูคิดว่ากูทำเสร็จแล้วเขาสั่งบายศรีปากชามมาสองคู่กูลืมไปได้ยังไงเหตุที่งานนี้กูคงต้องเร่งอีกแล้วโชคดีที่กูมีอะไหล่ไว้เยอะงานนี้ก็กูต้องประกอบอย่างเดียวดาวเรืองมีเท่าไหร่ก็เสียบเสียบเสียบลงไปเอาสิว่ามึงเพียงแค่แป๊บเดียวกูก็เนรมิตปากชามได้แล้วเสียบยอดแล้วนะหมายความว่ากูคงจะปิดจ็อบปากชามได้แล้ว
ไหนลองตรวจงานสิ
หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหมุนหมุนเหมือนก็เจอเจออะไรอีกแล้วกูมันล้นๆไป
เออใช่
บานไม่รู้รอยไปเก็บสิข้างบ้านนี่แหละมึงโชคดีที่พ่อของเราปลูกเอาไว้บานไม่รู้โรยพ่อของฉันเห็นที่งานนี้จะต้องช่วยชีวิตกูละวะเฮ้ยพอแล้วมึงมึงเก็บยังกับจะฝาดร้างเผ่าพันธุ์บานไม่รู้โรย
ก็ เอานะ
พอก็พอเฮ้ยนี่พอปะวะ
เฮ้ยกูก็ไม่รู้กู
กูผมมาไม่ถูก
เอาลองเสียบไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยอีไม้นี่ก็เกะกะดีนะตัดซะเลย
อะไรอีไม้แหลมๆนี่คืออะไรทำไมมึงไม่ตัดให้หมดอ่ะเดี๋ยวก็ตัดแล้วกันวะ
กูลงมารีบก่อน
เราปักแบบไม่รู้ลงไปว่าเข้ากันไหม
เฮ้ยไม้ปลายแหลมมันมีปลายแหลมสองด้านที่มือกูเฮ้ยมันออกมาหน้าตาประมาณเนี้ยแบบนี้ใช่ปะวะเอาว่ากูว่าเท่านี้พอแล้วนะเอาว่าพอก็พอ
บายศรีปากชาม คุณค่าที่ใครๆ ก็คู่ควร
กดติดตามแล้วกดหัวใจให้เราด้วยนะ